รายการธรรมทัศน์จัดสรรก่อเกิด ธรรมล้ำเลิศ จากพระตรีปิฎกใหญ่ ในพระสูตรขุททกนิกาย ธรรมบทบรรยายในสกล สถานีวิทยุปทสอง ตอบสนองความต้องการท่านอีกหน ทุกๆเช้าทุกๆวันมาบันดล ให้ผู้คนได้ฟังธรรมประจำไป วัดพระธาตุดอยสุเทพ อุปถัมภ์ ให้พระสงฆ์น้อมนำธรรมขานไข เพื่อมวลชนทุกคนเผ่าได้เข้าใจ แล้วนำไปปฏิบัติในสังคม ให้เกิดผลดลสุขทุกสถาน ทั้งในบ้านในเมืองอย่างเหมาะสม ประเทศชาติ สงบรื่นน่าชื่นชม เพราะนิยมมั่นยึด ประพฤติธรรม ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทั่วโลก อันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี รองเจ้าคณะภาคเจ็ด วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร เป็นต้น เป็นประธาน และขออำนวยพร แด่ท่านสาธุชน พุทธบริษัท ทั้งหลาย วันนี้รายการธรรมทัศน์ ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ดำเนินรายการโดย อาตมาภาพ พระครูปริยัติยานุศาสน์ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทาง สถานีวิทยุวปทสองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประจำ ทุกวัน ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง แปดนาฬิกาโดยประมาณ อ๋อ เวเนโรโบ เตโช ภาสะ โอ้สาธุ อืม ท่าน ท่านพระ เตโชภาส เข้ามาชม <coughs> นะ วันนี้ก่อนจะเข้าเนื้อหาสาระของธรรมะ ก็ขอประชาสัมพันธ์ กิจการงานของวัดพระธาตุดอยสุเทพ สักเล็กน้อย เนื่องจากว่าในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้ ในวัดพระธาตุดอยสุเทพร่วมกับ สภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ จะได้มีการประชุม ปรึกษาหารือ เพื่อที่จะ นำเสนอ ครูบาเจ้าศรีวิชัย ให้เป็น บุคคลสำคัญ ของโลก ในฐานะที่ ได้ มีคุณูปการ มีคุณูปการต่อ มวลชน ต่อประเทศชาติบ้านเมือง โดยเฉพาะต่อวัดพระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่คือ เป็นที่ ทราบกันดีในการที่ ครูบาเจ้าศรีวิชัยได้สร้าง ถนน ขึ้น ดอยสุเทพ เป็นต้น อย่างอื่นๆอีกจำนวนมากมาย ทาง วัฒนธรรมสำนักวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ สภาวัฒนธรรมก็ได้ อาราธนา เจ้าคณะจังหวัด ในภาคเหนือสิบจังหวัด พร้อมกับเชิญผู้ว่าราชการจังหวัด สิบจังหวัดเหมือนกันในภาคเหนือ คือเชียงใหม่ ลำพูนแม่ฮ่องสอนเชียงราย พะเยา น่านแพร่ลำปาง สุโขทัยและจังหวัดตาก มาให้ มาร่วมประชุมให้ข้อมูล เกี่ยวกับครูบาเจ้าศรีวิชัย ก็จะรวบรวมและนำเสนอ องค์การสหประชาชาติ องค์การสหประชาชาติ โอ้เมืองใหญ่ สาธุครับเหมือนกันนะ สุริยันคำปาก็เข้ามาแล้ว สาธุสาธุ เมืองใหญ่วัดฝายหิน อ่านะ อืม ใน ในการนี้ในการประชุมปรึกษาหารือกันนี้ทางวัด พระธาตุจึงได้ถือโอกาสประชาสัมพันธ์เชิญชวน ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงโดยเฉพาะทั้งสิบจังหวัดนะ ในภาคเหนือตอนตอนบนและตอนตอนล่าง นะที่มีความรู้ มีข้อมูล นะเกี่ยวกับครูบาเจ้าศรีวิชัยได้นำมานะรวบรวมนำมา เออ รวบรวมมาประมวล เพื่อที่จะนำเสนอ นะองค์การสหประชาชาติ เนื่องในโอกาส วัน ชาตกาล ของครูบาเจ้าศรีวิชัยหนึ่งร้อยห้าสิบปี จะครบหนึ่งร้อยห้าสิบปี ใน วันที่ ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันนี้ก็ยังเหลืออีก สี่ห้า ปี การนำเสนอนี้ก็เพื่อที่จะให้ได้รับการพิจารณา ยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลก เนี่ยภายใน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี้ นะในปีนั้นคือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็จะได้มาฉลองกัน <laughs> เนี่ยฉลองครูบาเจ้าศรีวิชัย ครบชาตกาลหนึ่งร้อยห้าสิบปี